พายุฤดูร้อนจ่อเข้าไทย กรมอุตุเตือนฉบับที่สอง หนึ่งถึงสี่ อิสานหนักแน่ สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รับชมช่องสมอดำผู้เดียวดาย by chon อยู่นะครับ ก่อนจะรับชมคลิปนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน เป็นกำลังใจให้บอสนทำคลิปดีๆมาฝากท่านผู้ชมทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้ก็นำประกาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาเรื่องพายุฤดูร้อนบริเวณประเทศไทยตอนบนมีผลกระทบตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงสี่มีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ฉบับที่สองลงวันที่หนึ่งมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับประเทศไทยตอนบนจะมีพายุฤดูร้อนเกิดขึ้นโดยมีลักษณะของพายุฝนฟ้าคะนองและลมกระโชกแรงกับมีลูกเห็บตกบางพื้นที่ รวมถึงฟ้าผ่าจึงขอให้ประชาชนบริเวณประเทศไทยตอนบนระวังอันตรายจากฝนฟ้าคะนองและลมกระโชกแรงที่จะเกิดขึ้นโดยหลีกเลี่ยงการอยู่ในที่โล่งแจ้งใต้ต้นไม้ใหญ่สิ่งปลูกสร้างและป้ายโฆษณาที่ไม่แข็งแรงสำหรับเกษตรกรควรเตรียมการป้องกันและระวังความเสียหายที่จะเกิดต่อผลผลิตทางการเกษตรไว้ด้วย โดยจะมีผลกระทบตั้งแต่วันที่หนึ่งมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือก็มีจังหวัดนครราชสีมาบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษและอุบลราชธานีภาคตะวันออกมีจังหวัดปราจีนบุรีสระแก้วฉะเชิงเทราชลบุรีระยองจันทบุรีและตราด ในช่วงวันที่สองถึงสามมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ภาคเหนือ จะมีจังหวัด อุตรดิตถ์สุโขทัยพิษณุโลกกำแพงเพชรพิจิตรเพชรบูรณ์และตาก ภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีจังหวัดชัยภูมินครราชสีมาบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษและอุบลราชธานีภาคกลางมีจังหวัดนครสวรรค์ลพบุรีสระบุรีอุทัยธานีชัยนาทพระนครศรีอยุธยาสุพรรณบุรีกาญจนบุรีราชบุรีรวมทั้งกรุงเทพมหานครและเขตปริมณฑลด้วย ภาคตะวันออกมีจังหวัดนครนายกปราจีนบุรีสระแก้วฉะเชิงเทราชลบุรีระยองจันทบุรีและตราดภาคใต้มีจังหวัดเพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์และชุมพร สำหรับในวันที่สี่มีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ภาคเหนือนั้นจะมีจังหวัดสุโขทัยพิษณุโลกกำแพงเพชรพิจิตรเพชรบูรณ์และตากภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีจังหวัดชัยภูมินครราชสีมาและบุรีรัมย์ ภาคกลางมีจังหวัดอุทัยธานีสุพรรณบุรีกาญจนบุรีและราชบุรีภาคตะวันออกมีจังหวัดนครนายกปราจีนบุรีสระแก้วจันทบุรีและตราด ทั้งนี้เนื่องจากบริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นกำลังปานกลางได้แผ่มาปกคลุมถึงประเทศจีนตอนใต้แล้วคาดว่าจะแผ่ลงมาปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือและทะเลจีนใต้ในคืนนี้ ประกอบกับมีลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้พัดนำความชื้นจากอ่าวไทยและทะเลจีนใต้เข้ามาปกคลุมภาคเหนือตอนล่างภาคตะวันออกเฉียงเหนือและภาคกลางภาคตะวันออกขอให้ประชาชน ติดตามข้อมูลข่าวสารข่าวพยากรณ์อากาศได้ที่เว็บไซต์ของกรมอุตุนิยมวิทยาที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ที เอ็ม ดี ดอท จี โอ ดอท ที เอช หรือสายด่วนพยากรณ์อากาศ หนึ่งหนึ่ง หนึ่งแปดสอง ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับติดตามประกาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้ก็นำสาระดีๆมาฝากท่านผู้ชมทุกท่านเตือนจากกรมอุตุนิยมวิทยาเรื่องพายุฤดูร้อนที่จะพัดถล่มไทยในวันนี้ถึงวันที่ สี่ มีนาคมก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับท่านผู้ชม